สวัสดีเด้อเพื่อนๆทุกคน ฉันวิ่งไล่สไตล์นักวิ่งห้วยแถลงเด้มาเด้อเพื่อนวันนี้มาซ่อมโทรทัศน์กัน Samsung 32 นิ้วรุ่น UA32J 5500 AK XXT ประเภท LED ไฟ AC 100ถึง240 โวลต์ 50 เฮิรตซ์ 80 วัตต์ เพื่อนเขายกมาให้ช่วยดู อาการมันเป็นยังไง เพื่อนบอกว่ามันก็ดูได้ดิล่ะ แต่ว่ามันมีจุดจุดจุดหลายจุดขาวๆว่างั้นเปิดเด้อ เนี่ย มีจุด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  เปิดแล้ว
ออกกำลังกายนะครับ ยกเว้นแต่ว่านักกีฬามีเสริมในร่างกายเรื่องของการสูบฉีดนะครับ
ภาพ เสียงเสียงก็มีคือปกติแหละ
ว่าทำให้ระบบการหายใจ
เนี่ยเห็นไหมล่ะ
ของเรามันสูบฉีดออกนะครับถุงลม
จุดขาวเต็มเลยเนี่ย
ลมก็ไม่สามารถที่จะฟอกอากาศได้ตามปกติ
เอาเดี๋ยวมาลื้อดูกันเด่นเป็นอะไร ดูที่ว่าทำแล้วมันจะหายไหมล่ะ
เหตุเนี่ย
ปิด
แล้วท่านมาออกกำลังกายเนี่ยก็เสี่ยงที่จะ
ปิดเด้อ ดึงปลั๊กออกเลยปะ เนี่ยฟังเสียงด้วย เนี่ย ตะแคงไปตะแคงมานี่ เสียงดังกวากกากกวากกากอยู่ข้างในนี่ แสดงว่ามันต้องมีอะไรรุด ผมนาลงนี่แหละเอาพาลองไว้อีกนิดนึง กัน จอเป็นรอยเดี๋ยวขออนุญาตลื้อก่อนเด้อ ลื้อแล้วก็ดึงเลยจึกดึงออกมาไง วางไป ลื้อมืด ลื้อมืดแล้วก็ค่อยๆยกเด้อฝาหลังเนี่ยเปิดฝาหลังก่อน มาบ ง่ายๆเปิดฝาหลังออก อันนี้ บอร์ด control เสียงภาพอะไรต่างๆนี่แหละ อันนี้เรียกที่คอน นี่ก็ที่บาร์ซ้ายขวา นี่สะพาย จ่ายไฟ ดึงยกแมบ ยกง่ายๆลำโพง หงายมันขึ้นมาแล้วก็นี่เด้อนี่ น็อตสี่แฉกตัวน้อยๆนี่ตัวนึงอยู่ตรงนี้ อีกตัวนึงอย่าลืมนี่ ถอดออกดา นี่ตัวน้อยๆ ถอดน็อตหมดแล้วก็ค่อยๆเด้องัด เอางี้แหละค่อยๆเอา นี่ งัดยกออกนี่ ใช้มือค่อยๆแง้มๆเอา กดออกเดี๋ยวมันจะได้ถอดอันนี้ออกนี่ มีน็อตตัวเดียวนี่ ขันเอา แล้วก็ยกขึ้นเลยนี่ มันมีบาร์ล็อกอยู่นี่ บาร์ล็อก ยกอันนี้ยกขึ้น เปิดแมปยกขึ้นแมป ดึงสายแพร แมปถอยออกมา นี่เดี๋ยวจะไปก็จอเด้ ชุดนี้ นี่ก็ยกขึ้น แมปยกขึ้นอย่างนี้ ดึง แมป นี่แหละ พลิกขึ้นมาเด้ทีนี้ ค่อยๆเอา นี่หงายขึ้นมา นี่ เอาข้างหงายขึ้นมาเลย เดี๋ยวยกจอขึ้นเดี๋ยวทีนี้ เนี่ยเองยกจอเองก็ทำงี้แหละเนี่ยกระดาษ A4 นี่ พับ สมมุตินักเรียนก็ได้นี่ พับยกไม่ให้มันเป็นรอยมือข้างในว่างั้นเถอะ นี่ สอดเข้าไปงี้สอดกระดาษเข้าไปงี้ เนี่ย ยกขึ้นนี่เลย วางไว้ดีๆเด้ออย่าเด็กน้อยวิ่งเหยียบแตกละ ถ้าเด็กน้อยวิ่งเหยียบแตกเนี่ย ค่าขนมก็ไม่ได้เด้อเนี่ย เสียเงินให้เขาพร้อม ค่อยๆปลดล็อกเอาเด้อนี่มันมีล็อกอยู่นี่ เนี่ยมีล็อกอยู่ค่อยๆฝั่งนี้คือกัน นี่ ปลดแล้ว ทิ้งไว้ ยกขึ้นเลย แมบ ทิ้งไว้ นี่เลยเด็กเพื่อนเอ้ยนี่เห็นไหมล่ะ รุดกระจายกองกันเลย รุดกองอยู่มุมเลยตอนที่เทไหลไปแล้วมากองอยู่มุมเดียวกันเลยเนี่ย เดี๋ยวมาติดเข้าไปใหม่เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันอีกทีเดี๋ยวว่า หลังจากติดไอ้ มงกุฎที่มันรุดเนี่ย มงกุฎกระจายแสงเนี่ย ติดแล้วมันจะใช้ได้ไหมล่ะจุดขาวมันจะหายไหมรุดกระจุยกระจายเลยรุดเป็นกำเลยว่างั้นเถอะ มันก็เลยเป็นจุดขาวๆอยู่หน้าจอมงกุฎตัวนี้หน้าที่ของมันก็คือสะท้อนกระจายแสง กระจายแสงให้ทั่วแผ่นว่างั้นเถอะทั่วหน้าจอ ก่อนที่ใส่นี่ก็ต้องขูดก่อนเด้อเนี่ย ไอ้ขูดดำๆมันเนี่ย ขูดดำๆมันออกก่อน ไม่งั้นมันไม่อยู่เลยเนี่ย ที่มันรุดเนี่ย เดี๋ยวขูดขออนุญาตขูดก่อนเดี๋ยวค่อยตอนใส่กาวมาดูกันอีกทีหนึ่งใช้กาว UV เด้อ หรือจะใช้กาวอะไรก็ แล้วแต่ถนัดเธอเพื่อนเลยแต่เองใช้กาว UV มันปลายมันน้อยดีแล้วก็ดูให้ตรงๆแล้วก็ นี่ มับลงไปเลย แมป แล้วก็เปิดแสงนี่เปิดแสงเลยซองแมป มันก็จะทำปฏิกิริยาทางเคมีกัน ติดมับ นะอยู่ละ แน่นปักเลย เร็วด้วย รอต่อไปก็ทำแบบเดียวกันนี่แหละ บีบกาวแมป ใจเย็นนิดนึงเด้อพวกนี้ ใจร้อนไม่ได้ดอก ก็ แสง วับ ไม่ต้องลดนานหรอกพอแล้ว แมป อยู่ละ ใกล้จะเรียบร้อยแล้วเด้อ วางมับกับแสงยิงจวด แป๊บ แป๊บ เรียบร้อยละ ครอบมงกุฎแบ็คไลท์ จับโยกดูที่ แน่นปัก เอาประกอบกันเด้อใส่แผ่นนี่นะก่อน เกียร์แสงแผ่นกระจายแสงเนี่ย เดี๋ยวไป มันมีบ่ามีตำแหน่งของมันอยู่ดอกอันนี้ แต่ไม่ยากหรอก เวลาใส่นี่ก็ให้ตรงล็อก แล้วก็ยกวาง ดูเหลี่ยมดูมุมให้ดีเด้อ พวกนี้ครบไม่ได้เด้อครบเวลากด ตัวล็อกจอไปนี่มันบางทีมันจะแตก ใช้กระดาษยกแบบเนี้ย จอขนาด30กว่านิ้วนี่ได้อยู่แต่ถ้า40นิ้วขึ้นไป จอมันใหญ่น้ำหนักมันจะแอ่นกลางมันจะแตกมันจะล่าวดิ ยกไม่ได้ถ้าจะยกจอใหญ่หาวิธี วางเรียบร้อยแล้วก็ดึงค่อยๆดึงนี่ แฟบ นี่ก็ดึง ฟืด ตัวครอบใส่ไปด้วย มันจะดังกรึบเปลือกถ้ามันเข้า ถ้าเราความหนาลง โทษเลิกก็ ใส่เอาเด้อเพื่อนเด้อ มันก็ใส่ไป ใส่ขวานี่ใส่เข้าไป เดี๋ยวจะได้ลองกัน ว่าครอบไปมงกุฎ ชุดแบ็คไล่ไปแล้วเนี่ย มันจะ หายไหมล่ะมันจะใช้ได้ไหม ใส่เลยขานี่ก็ แล้วแหละ แวบ เดี๋ยวไปหากล่องมาลองก่อน ปั๊บเปิด อ่ะมาแล้ว นะ หายแล้วเนาะเพื่อนเนาะไม่มีจุดแล้วเนี่ยดูว่าเนี่ย ไม่มีจักจุดเลยหายแล้ว เรียบร้อย ใช้ได้แล้ว เรียบร้อยเนาะวันเนี้ยเพื่อนเลย มาสรุปปัญหากันเดี๋ยววันเนี้ย ทีวีซัมซุง จอเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุด ก่อนจะซ่อม สาเหตุก็คือมงกุฎ ครอบแบ็คไลท์เนี่ยมันรูด ก็มีความรู้มาแชร์มาแบ่งปันกันไปเด้ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่เขามารับชมก็ขอให้ อย่าเจ็บ อย่าจนโชคดีมีเงินใช้ทั่วหน้ากันทุกคนเด้อ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อเพื่อนเด้อ ท้ายนี้ ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ